สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูแปลงนาข้าวที่ตัดผ่านไปแล้วตอนนี้นะครับอายุก็ครบสองอาทิตย์แล้วนะครับซึ่งข้าวที่เห็นในตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันแผ่ใบออกมามากแล้วนะครับ ข้าวนะครับที่เราตัดผ่านไปสองอาทิตย์นะครับ ใบเนี่ยเรียกได้ว่าออกมาแบบสม่ำเสมอนะครับในจุดที่จุดนี้นะครับ มันล้างมากก่อนที่จะตัดนะครับแล้วก็จุดด้านล่างนะครับที่มันสวยมากก่อนที่จะตัดตอนนี้เสมอกันมากนะครับ คือในจุดที่ไม่สวยก็จะกลับมาสวยในจุดที่มันสวยมากมันก็จะโตตามปกติ เพราะงั้นนะครับการตัดข้าว ในช่วงนี้เราสามารถมองเห็นระดับความเปลี่ยนแปลงของข้าวได้นะครับแต่ข้าวมันจะถอดและยืดออกมาแบบ มีความแตกต่างกันอีกครั้งก็ต่อเมื่อถึงช่วงเดือนกันยานะครับช่วงที่ข้าวกำลังท้องนะครับตอนนั้นเนี่ยข้าวก็จะเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้นะครับลำต้นข้าวที่เราตัดผ่านไปสองอาทิตย์ ถามว่า ต้นข้าวที่เราตัดผ่านไปแล้ว มันจะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมไหมยังครับ ตอนนี้มันเลี้ยงใบอยู่ยังไม่สร้างลำต้นนะครับ ลำต้นเนี่ยยังไม่ยังไม่โตเท่าไหร่ ยังเล็กรีบอยู่ ก็รอประมาณสัก อีกสักหน่อยนะครับพอข้าวมันพร้อมเต็มที่มันก็จะเริ่มสร้างลำต้นนะครับ ในตอนนี้นะครับถามว่าให้ปุ๋ยได้ไหมเนี่ยใบข้าวมันอาจจะชี้ตรงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่สองอาทิตย์นะครับ ถ้าหากคนที่ให้ปุ๋ยก่อนตัดแล้วเนี่ยแนะนำว่าอย่าพึ่งให้นะครับแต่คนที่ยังไม่เคยให้นะครับสองอาทิตย์ผ่านไปแล้วสามารถให้ได้นะครับ ถ้าหากเป็นลักษณะที่ใบข้าวมันโค้งงอเขียวสดเขียวเข้มนะครับก็อย่าพึ่งให้นะครับอย่าพึ่งให้ปุ๋ยแต่ถ้าหากว่าใบข้าวชี้ตรง อมเหลืองหน่อยนะครับ ก็ให้ปุ๋ยได้นะครับ อาการน็อกปุ๋ยนะครับหลายคนเคยเจออาการน็อกปุ๋ยนะครับ ก็คือหลังจากก่อนที่เราตัดเนี่ยเราให้ปุ๋ยผ่านไปแล้วพอตัดเสร็จข้าวออกมาใบเหลือง ใบไหม้ใบสีแดง ลักษณะนี้คืออาการน็อกน็อกปุ๋ยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเพี้ยนะครับ อาการน็อกปุ๋ยก็เพราะเพราะว่า เกิดจากสาเหตุก็คือข้าวของเราเนี่ยหลังจากที่เราก่อนเราตัดหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เราให้ปุ๋ยเยอะเกินปริมาณข้าวนำไปกินไม่ทันนะครับ พูดง่ายก็คือปุ๋ยที่มันเหลือเนี่ยมันจะไปทำลายข้าว ก็ประมาณนั้นนะครับก็เกิดโรคนะครับนี่คืออาการข้าวนอกปุ๋ยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถามว่าช่วยได้ไหมทำยังไง ในการแก้ปัญหาเรื่องข้าวนอกปุ๋ยนะครับ มีอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือปล่อยน้ำผ่าน คืออาจจะสูบน้ำเข้าแล้วก็ปล่อยทิ้งสูบน้ำเข้าแล้วก็ปล่อยทิ้งวิธีที่สองก็คือการตัดใบทิ้งนะครับการตัดใบทิ้งก็คือการกำจัดใบข้าวที่มันงอกออกมา ใหม่แล้วก็ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งแต่ห้ามโดนลำต้นนะครับตัดเฉพาะใบเท่านั้นนะครับ วิธีนี้จะทำให้ ข้าวของเราเนี่ยมันถอดใบออกมาใหม่ พอถอดใบครั้งหนึ่งเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ปุ๋ย นะครับจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยมันจะใช้ปุ๋ยที่เหลืออยู่ในดินนะครับไอ้พวกที่ทำให้เกิดอาการน็อคปุ๋ยนั่นแหละมาใช้งานนะครับในจุดนั้นนะครับทำให้ปุ๋ยที่ยังเหลืออยู่หมดไปนะครับทำให้ข้าวของเราก็สวยงามขึ้นมาเหมือนเดิมไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาเรื่องการน็อคปุ๋ยนะครับ ส่วนข้าวที่เห็นในตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าพร้อมเพรียงและสม่ำเสมอกันมากนะครับอายุแค่ สองอาทิตย์หลังจากการตัดนะครับสองอาทิตย์หลังจากการตัด ข้าวตอนนี้ ถ้าจะบอกว่าดูไม่สวยก็ไม่ใช่นะครับ คนที่ตัดข้าวนะครับในช่วงหนึ่งถึงสองอาทิตย์สามอาทิตย์แรกเนี่ยจะดูเห็นข้าวตัวเองสวยมากนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับไม่น่าจะเกิน สี่อาทิตย์นะครับสี่อาทิตย์เนี่ย ข้าวที่ดูสวยๆพวกนี้นะครับมีโอกาสนะครับ จะมองเห็นว่าวัชพืชโตขึ้นมาเสมอข้าวอาจจะดูไม่สวยก็ตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวัชพืชที่มันเกิดขึ้นมาทีหลังเนี่ยมีปัญหากับข้าวไหม ถ้าเป็นวัชพืชที่มันขาดน้ำนะครับ ก็มีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าหากว่าเรามีน้ำนะครับไม่ต้องห่วงนะครับวัชพืชพวกนี้มันจะไม่สูงมาก มันจะล้างแล้วก็มันจะ แผ่ออกด้านข้างพูดง่ายก็คือไม่มีผลกระทบกับต้นข้าวของเรานะครับปล่อยมันไป ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ของผมก็คือ ระดับน้ำได้หมดนะครับ ระดับน้ำได้หมด เพราะว่าผมสูบใส่ทุกวันนะครับเป็นการสูบน้ำ แบบไม่ ไม่เร่งไม่รีบนะครับค่อยๆสูบเข้า ระดับน้ำก็ได้สูงประมาณ พอสมควรนะครับระดับน้ำก็ประมาณสองฟุตได้ ส่วนแปลงข้าวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ คือสมบูรณ์มาก ในจุดที่ไม่สวยก็สวยเพราะฤทธิ์ปุ๋ยมันเริ่มออกฤทธิ์มาประมาณหนึ่งอาทิตย์ละนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหลายๆท่านนี่ที่ตัดตัดข้าวผ่านไปเนี่ยตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับกังวลมากว่าวัชพืชมันจะออกมาไหมข้าวจะเกิดไหมนะครับข้าวเนี่ยคือไม่ตายนะครับแต่วัชพืชเนี่ยออกมาแน่นอนถ้าหากว่าไม่มีน้ำนะครับนอกเสียจากว่า วันที่เราตัดเนี่ยข้าวอายุเยอะแล้วนะครับ ข้าวมีอายุประมาณสัก สองเดือนกว่าๆวัชพืชก็อายุเยอะเหมือนกันพอถอดออกมาก็ไม่ ไม่เร็วนะครับ วัชพืชเนี่ยจะถอดออกมาช้านะครับถ้าหากผ่านไปสองเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนมากก็คือพวกวัชพืชน้ำนะครับ ที่เกิดขึ้นมาทีหลัง ตัวนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับนาข้าวของเรานะครับ อย่างเนี้ย ตัวนี้ ของผมเนี่ยมันลุกลามเร็วมาก แต่ไม่มีปัญหานะครับ แบบนี้นี่คือปล่อยมันเลย เพราะว่าถ้าดึงออกก็ได้นะครับกำจัดดึงรากดึงโคนออก ก็ไม่มีปัญหานะครับ ปีหน้าก็ไม่มีละนะครับ นี่ โอเคครับ พูดคุยกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ข้าวผ่านไป สองอาทิตย์ละหลังการตัดนะครับ ส่วนเรื่องการให้ปุ๋ยรับรวงข้าวก็รอถึงช่วงเดือนกันยานะครับ เดี๋ยวผมจะ มาพูดคุยให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ ก็ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ